ข้อสอบวิชาสามัญฟิสิกส์นะครับ ประจำปีการศึกษา 2559 นะครับ สอบเมื่อเดือนธันวา58 นะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ 3 ปล่อยลูกตุ้มมวล m เชือกยาว L นะครับ จากมุมตั้งต้นเซตา0ให้แกว่งเข้าชนจุด B นะครับ ใช้เวลาเป็นกี่เท่าของการตกอิสระจากจุด A มายังจุด B นะครับ โจทย์ถามว่าปล่อยลูกตุ้มลูกนี้นะครับ ให้เคลื่อนที่จากจุดนี้มายังจุด B จะใช้เวลาเป็นกี่เท่าของกรณีที่ปล่อยลูกตุ้มให้ตกอิสระจากจุด A มายังจุด B นะครับ ก็ลองมาดูพิจารณาการแกว่งก่อนแล้วกันนะครับ การแกว่งนะครับของลูกตุ้มเนี่ยเรารู้ว่ามันใช้เวลา 1 คาบของการแกว่งเนี่ยจะเท่ากับ2พาย square root L ส่วน G นะครับ อันนี้คือความรู้ที่ต้องใช้ในกรณีที่ลูกตุ้มแกว่งนะครับ คราวนี้เวลาของการแกว่งนะครับ เวลาของการแกว่ง t แกว่งนะครับ สังเกตว่าถ้าลูกตุ้มเคลื่อนที่ครบ1รอบนะครับ มันจะต้องเคลื่อนที่จากนี่ไปยังจุดนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาจุดเดิม อันนี้ถือว่าเป็น1รอบ แต่ในกรณีที่มันเคลื่อนที่จากนี่มานี่นะครับ เคลื่อนที่จากนี่มานี่ มันก็เคลื่อนที่ไปได้แค่1ส่วน4รอบนะครับ1ส่วน4รอบ ถ้าเกิดแบ่งเป็น4ส่วนนะครับ อันนี้1ส่วน อันนี้2ส่วน3ส่วน4ส่วนนะครับ ถึงจะครบ1รอบ ถ้าเกิดเคลื่อนที่จากนี่มานี่ก็คิดเป็นแค่1ส่วนก็เป็น1ส่วน4 t 1ส่วน4ของคาบนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็ t แกว่งก็จะได้เป็น2พายนะครับ2พาย root L ส่วน G นะครับ แล้วก็หารด้วย4นะครับ 4 กับ 2 ก็ตัดกัน สุดท้ายมันก็จะได้ t แกว่งเท่ากับตัดกันอันนี้เหลือ2นะครับ ก็เท่ากับพายส่วน2 root L ส่วน G นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้คือเวลาของการแกว่งนะครับ ต่อไปเรามาดูเวลาของการตกอิสระบ้าง การตกอิสระนะครับ ความรู้ที่จะต้องใช้ก็คือณกรณีนี้ ใช้ความรู้ตัวนี้นะครับ สมการการเคลื่อนที่เมื่อความเร่งคงที่ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2พอเห็นปัญหาไอ้สมการการเคลื่อนที่ในแนวตรงเมื่อความเร่งคงที่เนี่ยนะครับ มันจะมีหลักๆเนี่ยประมาณ 4 สมการที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เวลาเห็นโจทย์แล้วจะเลือกใช้สมการไหนเนี่ยอันนี้ก็เป็นความชำนาญของแต่ละคนนะครับ ต้องไปฝึกฝนเอา แต่ณกรณีนี้ โจทย์ข้อนี้เนี่ย สมการที่เหมาะสมที่สุดก็คือสมการตัวนี้นะครับ คราวนี้ ลองมาดูว่าแทนค่าลงไปเลยนะครับ เริ่มต้นจาก ตกจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ การกระจัดก็เป็น S ให้เป็น A S A B เริ่มต้นตกลงมาที่ความเร็วต้นเป็น0นะครับ U ก็คือความเร็วต้น แสดงว่า ความเร็วต้นเป็น0คูณกับ t ก็ได้0นะครับ1ส่วน2ความเร่งก็เป็น g นะครับ เวลาในการตกก็เป็น t กำลัง2นะครับ ก็อาจจะ subscript ไว้นิดนึงก็คือว่าเป็นเวลาในการตก อันนี้เป็นเวลาในการแกว่ง นะครับ คราวนี้การกระจัดจากจุด A มายังจุด B หาได้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดมอง ตัวนี้เป็น สามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านนี้เป็น สมมติว่าด้านนี้ยาว x แล้วกันนะครับ ด้านนี้ยาว x ด้านนี้ยาว l นะครับ ด้านนี้ยาว l ถ้าเกิดมองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็ จะได้ว่า x ส่วน l เท่ากับนิยามของ cos นั่นเองนะครับ x ส่วน l ก็จะเท่ากับ cos เซตา0ด้านประชิดหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะได้ cos นะครับ แสดงว่า x เนี่ยมันจะเท่ากับ l cos เซตา0นะครับ แต่เราต้องการหาการกระจัดก็คือระยะจากจุด A มายังจุด B นะครับ S A B นะครับ โดยจากจุดนี้มายังจุดนี้ก็คือ ความยาวของเส้นเชือกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี้ยมันจะยาว L อันนี้ยาว L cos เซตา0แสดงว่า SAB ของเราก็ หาได้จากเอาความยาวทั้งหมดตั้งลบด้วย x ก็คือ L cos เซตา0นั่นเองนะครับ จัดรูปไม่ดีดึงตัวร่วมนะครับ ก็จะได้ SAB เท่ากับ L 1 ลบ cos เซตา0โอเค อันนี้ก็ เก็บไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ก็เอา SAB การกระจัดระหว่างจุด A ยังจุด B นะครับ ไปแทนค่าลงไปในสิ่งที่ในสมการที่ทำตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะได้เป็น L 1 ลบ cos เซตา0ก็จะเท่ากับ1ส่วน2 g t ตกกำลัง2นะครับ ย้ายข้าง 2 ไปคูณแล้วก็ย้ายข้าง g มาหารนะครับ 2 ก็ย้ายมาคูณ ก็จะได้ L คูณ 2 1 ลบ cos เซตา0 g ก็ย้ายมาหาร จะได้เท่ากับ t ตกกำลัง2นะครับ เพราะฉะนั้น t ตก ก็จะได้เท่ากับ square root L ส่วน g นะครับ 2 1 ลบ cos เซตา0คราวนี้ก็หาเวลาของการตกอิสระจากจุด A มายังจุด B ได้แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็เวลาของการแกว่งก็คือตัวนี้ แล้วโจทย์ถามว่าเวลาของการแกว่งเป็นกี่เท่าของเวลาของการตกก็จับหารเลยนะครับ ก็จะได้ t แกว่งนะครับ t แกว่งหาร t ตกก็ t แกว่งตั้งนะครับ1ส่วนพายส่วน2นะครับพายส่วน2ก็เขียนให้ดีมันก็คือ 0.5 พายนั่นเองนะครับ1ส่วน2ก็ได้ 0.5 ก็ 0.5 พายหารด้วย L ส่วน G นะครับคราวนี้ t ตกเนี่ยก็ถ้าเกิด square root ครอบทั้งหมดแบบนี้นะครับ เราอาจจะเขียนแยก t ตกเป็น square root L ส่วน G แบบนี้นะครับ แล้วก็ square root 2 1 ลบ cos เซตา0เขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ สมบัติของ square root นะครับ สมบัติการคูณของ square root ก็ลอง ของเครื่องหมาย square root ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปทบทวนดูในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็ เหมือนกันตัดกันได้ นะครับ สุดท้ายก็จะได้ว่า t แกว่งหารด้วย t ตก ก็เท่ากับ 0.5 พาย หารด้วย 1ลบ cos เซตา0นะครับ ก็ตอบข้อที่ ตัวเลือกที่ 1